สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต รับชมนะครับ องุ่นนะครับเซนทราเนียนนะครับที่เคยได้ทำคลิป ไปแล้วนะครับผม ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับผมว่าเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยรับชมนะครับ กัน ให้ถึงสักสามนาทีนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่หลุดจากเป็นผู้ติดตามกันไปนะครับผมก่อนจะกดติดตามนะครับผม ฝากรับชมนะครับ กันสามนาทีนะครับผมขึ้นไปนะครับผม ก็จะมาอัปเดตนะครับองุ่นนะครับไปรับชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากเราใส่ดินนะครับ เต็มรอบแล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะทำการยกกระถางขึ้นนะครับ ก็จะมีรากอยู่นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะ อา ถอดนะครับ โดยการ คว่ำนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สังเกตรากนะครับ เขาก็จะมีรอบนะครับ หลังจากที่ เรา ได้ทำการเลี้ยงมาสักพักนะครับผม ก็ขุดนะครับ สักหน่อย จากนั้นนะครับก็ทำการวางลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็กบได้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เป็นการลงเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเติมดินไปอีก นะครับเพื่อ ที่เราจะ มีหน้าดินไว้ปลูก อย่างอื่นผสมไปด้วยนะครับประเภทผักอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็เตรียมดินปลูกนะครับ นี่นะครับมาสอง กระสอบนะครับผม จากนั้นนะครับ ก็จะถมเข้าไปเลยนะครับดินปลูก เพื่อเป็นหน้าดินนะครับ พวกนี้จะมีสารอาหารนะครับ ช่วยนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าดิน คุมไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถปลูก อ่าผักกินใบนะครับ เข้าไปเพิ่มได้นะครับ นี่นะครับ อัดให้เต็มนะครับให้ล้นไปเลยครับ เพิ่มไปสองกระสอบนะครับ เกลี่ยให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้ากิ่งอ่า องุ่นป่าตัวนี้นะครับ ผมก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่เก็บไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เนื่องจากเขา อ่า เป็นกิ่งต้นหลักไปแล้วนะครับก็จะไม่เก็บไว้นะครับเนื่องจาก ตัวนี้นะครับตัวต้นนะครับเขามีขนาดที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วแล้วก็ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ไซส์ต่างกันนะครับ แล้วก็ จะปิด ใบล่าง ออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการลงต้น อ่า ที่ดินจริงอย่างสมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับก็มาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับกับองุ่น อ่าเซนทเนียนนะครับที่เคยได้ทำคลิปไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นองุ่นไร้เมล็ดนะครับที่ได้ตอนไว้นะครับในคลิป อ่าที่ แล้วนะครับในการอ่าอัปเดตองุ่นแล้วก็ อ่าบอกวิธีขยายพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับก็มีราก รากที่เยอะมากนะครับก็จะปลูกในกระถางนะครับผม นี่นะครับ จะปลูกในกระถางนะครับให้เป็น อ่าต้นนะครับไม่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 เลื้อยนะครับผมเดี๋ยวก็จะย้ายไปอยู่ ตรง ตรงนี้นะครับผม จุดจุดนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ เลื้อย สวยเป็นอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ไว้แล้วนะครับ ไว้สอง สอง สองช่อนะครับ เพื่อเป็นแขนงนะครับเดี๋ยวก็ จะปล่อยให้เขาขึ้นนะครับแล้วค่อยจัดอีกทีนะครับเป็นรูปทรงนะครับดาวกระจายนะครับเป็นรูปทรงกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ของต้นไม้นะครับผมเป็นแขนงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับเซนทราเนียนนะครับส่วน อีกสองสายพันธุ์นะครับ คือได้ยกเลิกไปนะครับแล้วก็ ไม่ได้สั่งซื้อเพิ่มมาใหม่นะครับก็รอก่อนนะครับผม แล้วยังไงถ้าสั่งซื้อมาแล้วจะมา อัปเดตและรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคิมสันแล้วก็ฟิลิปนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับกับทางเซนทราเนียนนะครับผม เท่านี้นะครับก็ ปล่อยให้เขา เลื้อยตามธรรมชาติได้แล้วนะครับแล้วก็มีแสงแดดนะครับ ก็ช่วงฝนนะครับผมก็จะมา หลังฝนตกจะพยายามมาสะบัดน้ำออกจากใบนะครับเพื่อไม่ให้ อ่า เขาเกาะจนจนชื้นจนใบเน่านะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ